เราก็มาศอกกดเส้นสันหน้าแข้งนะคะห่างเข่าหนึ่งฝ่ามือ ถ้าเรามากดตรงเนี้ยนะคะ มันเป็นข้อต่อเข่าฟิวเข่าจะหลุดแต่ไม่หลุดนะ แต่ว่าเหมือนจะหลุดนะคะ เราเลยต้องห่างเข่าหนึ่งฝ่ามือเนี่ยค่ะ ทิ่มไว้นะคะ แล้วก็กด ศอกกดเส้นสันหน้าแข้งนะโอ้ย อู้ย อู้ย นะคะเนี่ย ครูเนี่ยบอกว่าสบายอ่ะ ครูเนี่ยบอกว่าสบายทำไมไม่สบายเลย นะคะน้องนี่เขามีปัญหาปวดหลังใช่ไหมลูก มีปัญหาปวดหลังอยู่นะคะ มันก็เลยนี่ค่ะ อันนี้พวกครูบอกแล้วใช่ไหมว่าเส้นนี้เป็นเส้นหลังไงใช่ไหมล่ะสันหน้าแข้งเนี่ย นะคะเนี่ย นะคะ3จุดนะเสร็จแล้วนะคะ ฉีกทุเรียนน่อง หรือนวดอันนี้เรียกว่านวดน่องโยกสลับก่อนเนาะอันนี้นวดน่องโยกสลับนะคะ ฉีกออกมาอย่างนี้นะทีนี้นะคะบางคนบอกครูหนูงง ก็ให้เราฉีกอย่างนี้ก็ได้อันนี้เรียกว่าฉีกทุเรียน นะคะเอาท่าใดท่าหนึ่งนะคะฉีกทุเรียนน่องอันนี้จะแก้ตะคริวกลางคืน นะคะเนี่ยฉีก ฉีก ฉีกนะคะ ต่อไปนะคะท่านี้จะไม่มีเส้น2นะคะจะมีเส้น1กับเส้น3โป้งนวดเส้นสันหน้าแข้ง นะคะนี่โป้งนวดเส้นสันหน้าแข้ง นะคะ โป้งนวดเส้นสันหน้าแข้ง นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาขาเราออกจากเท้าเขานะคะต่อเนื่องด้วยการคลึงหลังเท้า